อันนี้ไอ้ต้องถ่ายลง YouTube นะ
ไอรินต้องบอกประมาณว่าแบบ
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งเผยตัวแล้วแต่เราจะเล่นถ้าไอริน
ไอรินต้องบอกประมาณว่า
แล้วมันก็จะมีแบบนี้ด้วยนะ
เป็นพี่ไอรินเลยอันนั้นคือให้ไอรินคิดเองว่า
เออใช่แล้วมันจะมีแบบนี้ด้วยนะไอรินต่อให้ไอรินเป็น seer จริงถ้านาซาเป็นหมาป่านาซาก็จะหลุ
นาซาจะสามารถฆ่าไอริน
ใช่
นาซาเออ
ได้
เราห้ามให้หมาป่ารู้ว่าเราเป็นเซีย
ฆ่าได้ ใช่ถ้าไอรินเปิดเผยเร็วอะตาต่อไป
ให้ ไอรินคิดเองเลยว่าไอรินจะทำยังไง
เออ
ทุกคน
อุ๊ยนาซาน่าสงสัยอะไรก็พูดมันก็ลอง
ทุกคน ทุกคนมานั่งใกล้ๆกันแล้วถ่ายลง YouTube
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ช่องอะไรคะ
ไม่รู้อ่านไม่ออก
ต้องเลยค่ะ
เอาชื่อช่องมีชื่อช่องด้วยสิ
ไอรอนไอรอน
ไอรอนแอนน้องไอรินหรือเปล่า
ไม่ใช่ไอรอน
ไอรอนคนเดียวเหรอ
คุณแม่ไอรอนชื่อช่องอะไรนะ
เออจะไปรู้เหรอ
เรียกสั้นๆแค่ไอรอนก็พอ
เรียกสั้นๆนะคะช่องน้องไอรอนสวัสดีพร้อมกันนะ1 2 3สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่องของน้อง
สวัสดีค่ะ ไอรอน
ทำไมเจ้าของช่องไม่พูดเลย
เออจริง
เจ้าของช่องไม่พูดวันนี้จะถ่ายอะไรคะ
อายวันนี้อาย
ถ่ายเล่นหมาป่า
เล่นแบบโหถ่ายจนจบเลยเหรอ
นะ
จบแน่นอน
มานะเอิร์ธมานั่งตรงนี้
จบแล้วเนอะเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามา ลองเล่นตาแรกกันดูก่อนโอเคไหมนี่ไงให้เย็บปืนเล่นด้วย
นั่งตรงนี้ ยายปื้อไอรอนถ่ายลงยูทูบด้วยนะ อย่ามาดูมาดู
ไหน
มาดูมาดู
สวัสดีครับหรือยังอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดติดตาม
คนสวย
ไอรอนเอาไดโนเสาร์มาฝาก
โอ้
เย้
สวัสดี
สวัสดีก็เอาของมีค่ามาให้
โอ้ยร้านข้างล่างมาเนี่ย
นี่
ล้างล่าง
นี่เริ่มถ่ายลงยูทูบ
เอา
ถ่ายอยู่แม่กำลังไลฟ์อยู่
โอเคก็เป็นลาบูบู
มา
มา
มาไอรีนเข้าใจแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะ ไปลงไลฟ์แป๊บนึงบ๊ายบาย
เอา